แล้วก็มาถึงบางอ้อนะครับว่าทำไมพรรคพลังประชารัฐจึงแลกเปลี่ยนกระทรวงแรงงานกับพรรครวมพลังประชาชาติไทยก็เพราะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและรองนายกรัฐมนตรีเห็นความสำคัญของผู้ใช้แรงงานนี่เองครับสังเกตได้จากรัฐบาลคสช.กระทั่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หนึ่งและพลเอกประยุทธ์สองท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้ความสนใจด้านแรงงานเป็นพิเศษครับ จู่โจมจังหวัดขอนแก่นการเดินทางมาจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานครั้งนี้เพื่อเดินสายมอบเงินสนับสนุนอุดหนุนช่วยสปก.ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับและก็ตรวจเยี่ยมแรงงานด้วยครับสองรัฐมนตรีแรงงานหนุ่มสาวคุณสุชาติคุณนฤมลได้รองนายกรัฐมนตรีผู้อาวุโสเป็นแรงหนุนเชื่อแน่ว่าแรงงานจะต้องมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ จู่โจมอำเภอลานสักอุทัยธานีอีกหนึ่งอาชีพที่นับวันจะหาคนสืบทอดได้ยากคือช่างตีมีดครับที่ตำบลน้ำรอบอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีคุณต่อรอดจันทร์ผู้สานต่อวิชาทำมีดโบราณจากผู้เป็นพ่อช่างชลอรอดจันทร์พามาแนะนำให้รู้จักกับมีดโบราณมีดโบราณนี่มีหลายประเภทมากนะครับ
อย่างเช่นแบบนี้
อ่านี่อีเนบ
อีเนบ
อีเนบอีเนบ
อ๋อมีชื่อด้วยถามเล่นๆจริงๆด้วยเว้ย
อีเนบอีโต้
อีโต้ อ๋อ
อีโต้แล้วนี่เป็นมีด ตามพื้นบ้านเขาเรียกอีเบิงอีเบิงอีเบิง
อะไรนะ อีเบิง
บางคนบางคนก็เรียกอีดาบมีดเราต่อ
จำได้แล้วงานมีดเหลาตอกใช่เลยใช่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 
ใช่ครับ ใช่มีดเราตอกสำหรับคนแก่
มีดเหลาตอกตอนคุณพ่อสอนตอนเด็กๆมันจะมี
ใช่ มีดเราต่อ
มีดเหลาตอกอย่างนี้แล้วแล้วแล้วจะมี
อันนี้ทรงมีดแขกอ่า
ทรงมีดแขกแล้วมันต่างกับอีเน็บตรงไหนอ่ะ
อ่า เนี่ยเป็นแหลมครับ
ไหนตรงไหนแหลม
นี่ครับงอนครับ มันทรงมันคนละทรง
ฝีมือการทำมีดของช่างชลอรอดจันทร์นี่การันตีโอท็อปสามดาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เชียวนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงมีเคล็ดลับอะไรจึงได้สามดาวนะครับคุณต่อผู้ลูกบอกว่าความพิถีพิถันทุกขั้นตอนแม้นเมื่อตีเหล็กที่มีความร้อนๆมากๆให้รูปทรงดีแล้วจะต้องทิ้งให้เย็นโดยธรรมชาติห้ามแช่น้ำเย็นโดยเด็ดขาดครับ
เกิดผลเสียหายต่อ
ไม่ได้ครับ เหล็กมันกรอบครับ
นั่นเมฆพวกขอบเหมือนกัน
เนี่ยเราปล่อยธรรมชาติครับ
กลั่นมีดก็ต้องยาวมากครับ
ไม่ใช่ จุดจูแค่นี้หลุดแน่นอน
ไม่ใช่ครับหลุดครับต้องยาว
อ๋อ
ต้องให้ยาว
นี่ต่อเข้าไปหรือเปล่า
ใช่ครับต้องเจาะสว่านเจาะ
นิดนึง
อ่าแล้วเผาไฟ ด้ามแหย่ให้เป็นรูปร่างก่อนแล้วก็ถึงจะใช้ โรยอัดอีกทีหนึ่ง
แล้วใช้ครั่งจากต้นจามจุรีอัดให้แน่นเลยครับ
คลั่งที่อยู่ต้นถำฉาเนี่ยนะ
ใช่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 
มันเป็นยาสมาน
มันสำหรับอ่าเป็นกาวเลยอะ
เป็นกาว เป็นกาวเลย
โดนความร้อนเหนียวเป็นกาว
เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้ดูดู
แต่กระผมมีโอกาสนะครับจะพาไปรู้จักกับครั่งที่อยู่บนต้นจามจุรีประโยชน์มากมายนะครับส่วนด้ามมีดนี่ก็ทำมาจากไม้เนื้อแข็งเช่นไม้ประดู่ครับ
ไม้เนื้อแข็งจะดีมาก
เอาจะไม้ช้ำชาไม้ไม่ได้นะ
ไม่ได้แตกหมด
แตกหมดนะฮะ
พอเราฟันเนี่ย
ไม้มะขาม
กันนะ
ไม้มะค่า
มัน
ไม้ประดู่ไม้ชิงชัน
ประดู่อะดีประดู่ดีชิงชันดี
ประดู่
การทำมีดโบราณนับวันยิ่งหาคนสืบสานยากมากใครที่สนใจนะครับกลุ่มทำมีดโบราณโดยลูกหลานพ่อชลอลอดจันทร์จะสอนให้ฟรีนะครับ เฮเฮฮาฮาปันนักกระป๋าแหงมเคล็ดลับการลับมีดให้คมทำยังไงไปดูครับ
ชอบใช้ ใช้หินขูดเงี้ยได้ผลไหมเนี่ยดูท่าทาง
ผมไม่เห็นด้วย มันยังไงมันก็สู้หินลับมีดเราไม่ได้ ใช่
อันนี้ยังไงเวลาผมผมผมฝนผมก็ผมก็ไม่เป็นหรอกผมก็ไปของผมไป
อ่า อ่าอย่างนั้นก็ได
เลอะเทอะไปเรื่อย้
ได้แต่ถูแต่ถูคือเราต้องไปยาว
เนี่ยแต่ก็ต้องทำข้างเดียว
นะฮะแล้วก็แล้วก็ไปยาวๆอย่างนี้ครับ
เหรอ
อย่าไป อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อจะไปจึ๊ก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 นี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
แล้วจะให้ของมีคมกับใครต้องจ่ายเงินหนึ่งบาทครับเพราะอะไรฟังเหตุผลครับ
เวลาเพื่อนๆให้ของมีคมนะครับกลัวที่จะบาดมือบาดใจบาดตาหรือผิดข้องหมองใจกันต้องให้เหรียญบาทเป็นการแก้เคล็ดนะครับ
ทีมงานไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันนะกับปังแงมนะครับเจ้านายปูนปูน